เดี๋ยววันหยุดสงหยุดชดชดเชยสงกรานต์เนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะไรเนี่ยผมไม่หยุดนะผมลงขายทุกวันนะ สวัสดีครับคุณผู้ชม นะเดี๋ยววันนี้มีคนส่งเสื้อมาให้ผมเพียบเลยนะโอ้ก็ประมาณ สามสี่ ซองนะเดี๋ยวเราจะมา แกะกันให้ดูเลยว่ามันมีทีมอะไรบ้างนะ สาเหตุที่ผมต้องมาแกะให้ดูก็เพราะว่า คุณผู้ชมนะจะได้รู้ว่าเฮ้ย ร้านนี้มีเสื้อตัวนี้ดีกว่าเออเดี๋ยวจะได้เตรียมตัวเตรียมเงินไว้นะประมาณนี้เลยนะเฮ้ยเฮ้ยเอาของมาของมาเอาของมาเร็ว <laughs> นะนี่คุณผู้ชม นี่ นะเอ่อวันนี้ไปรษณีย์นะมาส่งแค่นี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมีมาอีกเพียบเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะมาเอาให้ดูใหม่แต่วันนี้เรามาแกะกันให้ดูเลยนะ ว่ามันมีอะไรบ้างท่านจะได้เตรียมตัวนะจะได้เตรียมตัวเลยนะเพราะว่าช่วงนี้ผมบอกตามตรงเลยเสื้อเข้ามาเยอะมากนะเสื้อเข้ามาทั่วประเทศไทยเลยนะตอนนี้ก็คือแบบ ผมเดานะอาจจะได้ผลกระทบแหละนะจากเอ่อโควิดนี่แหละนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวค่อยๆแกะนะ ตัวนี้ซองนี้ก็ เอ่อ อ๋อ เป็นทีมชาติไทยนะคุณผู้ชม น่าจะเป็นฟุตบอลรายการรายการอะไรสักอย่างนะนะนี่ นะเดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะนี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะเดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะแล้วอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอ๋อเป็นเสื้อ เป็นเสื้อประมาณนี้นะนี่เสื้อประมาณนี้เลยนะก็ถือว่าถือว่าก็หายากอยู่นะ ก็อย่าลืมนะอันนี้ซองแรกผ่านไปเดี๋ยวดูซองที่สองสิ ซองที่สองนี่ซองค่อนข้างใหญ่นะ แต่เราแต่ผมจะไม่บอกหรอกนะว่าใครส่งมาเพราะว่า ทุกๆคนเลยเขาบอกว่าให้เก็บเป็นความลับผมก็เก็บเป็นความลับสุดยอดเลยนะไม่เคยบอกว่าเอ้ยนายกนี่ส่งมาให้ผมประมูลห้าตัวนะผมไม่เคยบอกหรอกนะมันเก็บเป็นความลับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะโอ้โหคุณผู้ชม ไม่นะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อ บี จี Retro นะนะนี่ บี จี Retro นะด้านหลังก็สกรีนนี่ด้วยเออติดเบอร์พีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์นะก็ ใครชอบแนว บี จี นะก็เดี๋ยวมาเจอกันแล้วก็มี เออโหเมืองทองนี่เมืองทองสามดาวนะเวอร์ชันสามดาวนะนี่นะเวอร์ชันสามดาวนะหลังก็โล่งๆประมาณนี้นะ งดงามงดงามแล้วก็มีเออเขาเรียกว่าเชียงรายนะเชียงรายยูไนเต็ดนะตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชัน เอ เอฟ ซี Champions League นั่นเองนะนี่นะโอ้โหเป็นไงอ่าเป็นไงเป็นไงได้อยู่นะถือว่าได้อยู่นะมากดติดตามไว้เออท่านมากดติดตามนะโอ้โหเสื้อเสื้อมีมาให้ประมูลตลอดปีจริงๆนะแล้วอันนี้จะเป็นเบอร์นะเออเบอร์ เบอร์อะไรเนี่ย สิทธิโชคเหรอ สิทธิโชคงั้นเบอร์อะไรที่ผมไม่หาข้อมูลนะอืมแล้วก็ ทีมชาติไทยนะนี่ทีมชาติไทยตัวนี้ก็เป็นเอ่อ ปกขาวนะปกขาวเป็นแชมป์ซูซูกิครับปีสองพันสิบสี่นั่นเองนะนี่นะอุ้ยไม่หมดอุ้ยเยอะเนี่ยนี่ทีมชาติไทยตัวนะนี่นะนี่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 นะนี่นะส่งเข้ามาส่งกันเข้ามาส่งกันเข้ามาเยอะๆนะไม่ต้องกลัวว่าท่านจะโดนโกงนะเพราะว่าร้านเราจดทะเบียนการค้าออนไลน์อย่างถูกต้องนะอ่าอันนี้เกลี้ยงแล้วอืมส่วนนี้ก็จะเป็นพวกนี่แหละนะพวกอาร์มนะนี่เป็นไงอาร์มเออมันก็ส่งมาได้นะนี่นะเป็นไงอ่าโอเคท่านนี้จบไปหนึ่งท่านนะต่อไปเป็นกล่องนะกล่อง เดี๋ยวดูดิว่าข้างในเนี้ยมันมีทีมอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวเราไปไล่ดูพร้อมๆกันเลยไป แต่การการแกะเนี่ยต้องระมัดระวังนะเพราะว่าเดี๋ยวไปโดนเสื้อเขาขาดกันงานงอกเลยนะ <laughs> ผมเคย ผมพูดตรงๆเลยผมเคยตัดตัดเสื้อเขาขาดอ่ะ <laughs> โอ้โหเป็นเสื้อ ที โอ ที นะผมจำแม่นเลยนะเป็นเสื้อ ที โอ ที ปี แต่ดีหน่อยว่าปีไม่ค่อยลึกนะโอ้โหถ้าเป็น ถ้าเป็นเมืองประจาเมืองทองเขาขาดนี่งานงอก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน แทนแทนแทน แทนแทนแทน โอ้โห ดูสิอันนี้เก็บก่อนนี่อันนี้ตารางตารางตารางส่งมานะ เอ่อ แทนแทน อ๋อ น่าจะเป็นพวก พวกเสื้อ เสื้อกีฬาป่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันซ้อมนี่ซ้อมทีมชาติเห็นป่ะอ่าซ้อมทีมชาตินะอ่าอันนี้มาตรงนี้มาตรงนี้นี่ ซ้อมทีมชาติใครสายนี้นะมาลอยนะสายทีมชาติไทยนะ อันนี้เสื้ออะไรเนี่ย อ๋อเอ่อสมุทรสงคราม เอฟ ซี นะนี่นะแบรนด์ก็เวสุดนะเวสุด สมุทรสงครามอันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อสมุทรสาครน่าชัวร์เลยเป็นไงนี่สมุทรสาครนะนี่นะ นะนะนะแฟนแฟนแฟนที่ข้างใครเสื้อบอลหรือต้องการเสื้อบอลไปใส่เนี่ยมาเลยนะเชิญเลยมากดติดตามแล้วก็มารอไว้เลยนะนี่นะสมุทรสงครามนะเสื้อพวกนี้ผมไม่มีขายหลังไมค์อยู่แล้วนะเพราะว่าผมต้องประมูลนะให้เอ่อเจ้าของเสื้อเขาเห็นว่ามันได้เท่าไหร่นะอันนี้ก็เป็นเสื้อกีฬาธรรมดานะเออเสื้อกีฬาธรรมดาเอ้ยไม่ใช่ดินี่เป็นโปโลทีมชาติ นี่โปโลทีมชาตินะของแท้เลยนะเนี่ยไนกี้ของแท้นะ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  โอเคแล้วก็ นี่ก็จะเป็นเสื้อกีฬานะอ๋อกางเกง น่าจะเป็นกางเกง กางเกงรัดกล้ามป่ะรัดกางเกงรัดกล้ามอ๋อเนี่ยอันนี้กางเกงทั่วไปใส่ใส่เที่ยวทั่วไปนะ ส่วนถุงนี้เดี๋ยวดูดิ มีเหรอแก่งไงวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อแก่งนี้โอ้โห นี่นี่เป็นอะไรเนี่ย โอ้ย นี่เป็นเสื้อ เสื้อลิมาดริดนะลิมาดริดอ๋อเสื้อกีฬาใส่เตะบอลทั่วไปนะ นี่ก็นี่ปารีสนะปารีสแซงต์แชร์กแมงนะ แน่เออเยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ นะนี่เรอัลมาดริดนะเรอัลมาดริดนะเนี่ยเอาไปใส่เตะบอลขำๆได้นะเนี่ยมารอไว้เลยนะเดี๋ยวเรา
Okay.
จะทยอยลงให้นะนี่นะอ่านะ ก็ประมาณนี้แหละนะหมดแล้ว เดี๋ยว นี่ก็เป็นลำลองไอดาร์ทั่วไปก็เดี๋ยว ผมก็จะลงนะ ทยอยลงไปไม่ลงแบบทีเดียวหมดนี่หรอกนะก็เอ่ออย่าลืมแล้วกันนะมากดติดตามนะมากด กระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆพวกนี้เสื้อผมตอนนี้มีเข้ามาเยอะมากนะ เดี๋ยววันหยุดสงหยุดชดชดเชยสงกรานต์เนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะไรเนี่ยผมไม่หยุดนะผมลงขายทุกวันนะมาเตรียมตัวแล้วก็มารอไว้เลยสำหรับใครที่ไม่กลับบ้านนะหรือต้องการเสื้อสวยๆเนี่ยมารอไว้เลยนะโอเควันนี้ก็มาบอกคร่าวๆประมาณแค่นี้แหละแล้วเจอกันในโพสต์นะวันนี้ก็สวัสดีครับ คุณจะไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆเพียงคุณกดปุ่ม subscribe หรือกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเสื้อบอลสวยๆ ก็จะส่งถึงหน้าจอมือถือคุณ นะจ๊ะ <laughs>